สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ
เข้าข้อครับ
กลับมาอีกแล้ว
ครับ
<laughs> แม่หายไปนาน
โอ้โห
ยังทำอยู่นะ
พูดยังไม่คล่องแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ไปวันนี้ตามหน้าปกครับก็เป็น Mizuno Mo 2 M8 Japan
ครับผม อย่า
จริงๆก็โอ้โห
ตัวนี้คือตัวฮิตที่เขาเรียกว่าอะไร เรียกร้องกันมาแบบนานมาก
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเอาจริงๆอ่ะถ้าใครรู้ว่าสีดำอ่ะมันค่อนข้างหายากแล้ว
ใช่แล้ว คือตอนนี้มันรุ่นนี้มันจะมีสีดำกับสีขาวใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วมันก็จะมีพวกสีน้ำเงินที่เป็นลิ้นยาวอะไรเงี้ย
อ่า อือฮึ อ่า
แต่วันนี้เรามาคุยกันถึงตัวนี้แล้วกันสีดำลิ้นสั้นนะ
ครับ อือฮึ
ครับแต่ก่อนจะไปชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ
ครับผม ครับ
เอาจริงคุณก็ชอบเหมือนกันถูกไหมล่ะ
ใช่ ผมชอบมาก เป็นรุ่นที่ผมชอบที่สุดในตระกูลมิซูโน่ตอนนั้น เพราะว่าลิ้นมันสั้น
ครับ
ตอนผมเห็นครั้งแรกผมไม่รู้จัก บอกตรงๆบอกตรงว่า
จะคิดว่าเป็นโมปกติถูกไหม
ใช่นึกว่ามันโมเรเลียปกติแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันไม่มีลิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไปดูที่ upper ก่อนนี่คือจุดแตกต่างจริงๆ
ใช่
ที่เรียกว่า M8 นะ
อ่าฮะ
ใครรู้ว่า M8 เนี่ยหน้าเย็บมันก็จะเย็บแบบนี้
ใช่แล้ว นี่ฮะ
คือลายเย็บของ M8 เนี่ย คือมันจะดูป้านขึ้น
เหมือนเป็นช่อง
ใช่ครับ
ช่องช่องลงไปอะที่เขาเย็บเย็บแบบตัดช่องลงไปนะ
ถ้าโมปกติมันจะโค้งอย่างนี้
มันจะโค้งโค้งใช่
แต่พอมันเป็นแบบเนี้ยหน้ามันก็จะดูแบบเขาเรียกว่าอะไรผมว่า ตอนใส่เข้าไปอ่ะมันดู
หน้า หน้ากว้างขึ้นใช่ไหม
แบน มันจะดูแบนๆหน่อย
อ่า
แต่สำหรับผมนะ
อือฮึ
หน้ามันเหมือนจะแคบกว่าตัวโมปกติใช่ใช่ใช่เวลาใส่นะแต่ผมว่าใส่ไปสักแป๊บเนี่ย
ปกติใช่ไหม มันก็จะขยายหน่อยนะ
ให้เบรกอินหน่อยให้มันขยายหน่อยก็จะโอเคแล้ว
เพราะว่ามันก็คือต้องบอกว่าเป็นหนังแท้ตามสไตล์
ครับ ใช่ใช่
มิซูโน่อยู่แล้วจิงโจ้นะ
เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะ Japan นะฮะเย็บมือนะมันทำเป็น
ครับ อือฮึ
handmade นะครับ
ครับ
เป็นไงนุ่มไหม
สุด
เนื้อ
ๆแล้วผมรู้สึกว่าทรงมันดู เรียวปาดเปรียวกว่า
ใช่ใช่ใช่
แบบโมราเลีย
ครับ
ปกตินะ
เพราะด้วยลายเย็บด้วยแหละอ่ะดูข้างเท้าด้านนอกและด้านในเอาด้านนอกก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับ
ก็จะเหมือนตัวโมปกติเลย
อือฮึ
ก็จะมี
นี่
ฟอนต์นี่ฮะ
ฟอนต์โมราเลียนะ
โมเรียสีทองนะ
ครับแล้วก็โลโก้มิซูโน่
ครับ
ตามสไตล์ของมิซูโน่นะฮะ
ต้องบอกว่าถ้า M8 เนี่ย
ครับ
มันมีแต่ Japan นะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แล้วมีก็คือมีรุ่นเดียวอ่ะ
ใช่ใช่
อ่า
ส่วนสีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
บางทีก็จะมีสีฉลองเป็นสีน้ำเงินที่เป็นลิ้นยาวพับไม่ได้จำได้ไหม
อ่า ใช่ อือฮึ
อันนี้ผมบอกความพิเศษอีกอย่างหนึ่งกันที่สีดำมันฮิตอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าคุณอยากได้โมสีดำ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่โมสีดำจะเป็นลิ้นแบบพับ
ครับผม
ถูกไหมแต่ถ้าเป็นโมปกติอ่ะเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นลิ้นสั้นหมดแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ อือฮึ
สีขาวอย่างเงี้ยก็จะลิ้นสั้น
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสีอื่นอ่ะมันสามารถหาลิ้นสั้นได้ทั่วไปแต่ถ้าสีดำอ่ะ
อ่าฮะ
ลิ้นสั้นอ่ะ
ฮะ
ก็ต้องตัวนี้
ตัวนี้แหละ
ใช่เพราะฉะนั้นราคามันเลยไม่ลง คนเลยต้องการเยอะแค่นั้นเองอ่ะ
ใช่ อือฮึ แล้วสีดำคือหาค่อนข้างลำบากนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
หาค่อนข้างลำบากนิดนึงเฉพาะสีนี้นะ
อันนี้ผมบอกเลย ผมจัดมาจากร้าน
ใช่
JunctionSport
อ่า
นะมีของอยู่ตอนนี้
ใช่แล้วไปจัดได้
นะครับมีทั้งสีขาวสีดำเลยลองไปติดต่อดูเดี๋ยวผมทิ้ง
อือฮึ อือฮึ
นี่นะด้านล่างนะอ่ะไปดูกันต่อนะครับข้างเท้าด้านใน ก็เหมือนกัน
นี่
เหมือนตัวโมเดเดเลย
ครับเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
นี่
นะ เรามาพูดถึงลิ้นของเขาสักหน่อยดีกว่า
นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละ
คือสำหรับคนที่ แบบเอ้ยพี่ผมชอบแบบสายคลาสสิกอะดำขาวโมเรเลียแต่ผมไม่ชอบลิ้นอะ
อ่าฮะ ใช่บางทีลิ้นมันจะ เกะกะสำหรับบางคน
ใช่ใช่ บางคนถึงบอกไงว่าบางคนอาจจะต้องหนีไปสีอื่นเลยถ้าจะเอาลิ้นสั้นนะ
ใช่
แต่เนี่ยพอเป็น M8 มันจบแล้วอะแล้วลิ้นนิ่มมากนะ
นี่ สวยมาก
คุณจับดิแบบข้างในอะวัสดุอะไรมันแบบ
อืมเออ สวยมาก
โอ้ยสวยสวย
คือผมไปลองแล้วแหละ
อืม
ผมก็ไปลองด้วยกันนี่แหละ
ครับ
แต่ผมอาจจะแบบแน่นนิดนึงก็เลย
ใช่ใช่
และช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เตะด้วย
อ่ะ ก็ต้องมีภารกิจอื่นทำนะ
เออ
ต้องบอกว่าโม M8 เนี่ยไซส์มันจะไม่เหมือนกับโมปกติ
อือฮึ
ผมว่าแนะนำให้คนไปลอง
ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างผมอะผมต้องลดลงมาจากผมใส่โม2ปกติ275 ผมซื้อตัวนี้ผมต้องใส่270แต่ถ้าอย่างคุณอะคุณใส่ลดมาไม่ได้
อือฮึ อือฮึ อืม เออลดไม่ได้เหมือนกัน
มันแล้วแต่เท้าคนอีกนะใช่
แล้วแต่เท้าคนใช่ก็เลยต้องใครใครอยากได้ต้องไปลองจริงๆอืม
เอาแบบที่บอกมันหาลองยากร้านจังชั่นมีไปลองได้ไปลองได้อ่ะครับ
จังชั่นมีครับไปลอง
เกาะส้นก็ปกตินะนี่ เหมือนโมเด้ๆเลย ครับไปดูชุดพื้นหน่อย
พื้น
ชุดพื้นก็โมทูเลย
ครับใช่
ซึ่งเป็นชุดพื้นที่ใส่ได้ วันนี้ผมการันตี ว่ามันใส่ได้หมดทุกสนามอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่าผมใส่เราใส่กันมาเตะหญ้าเทียมไม่มีปัญหาเลยนะ
ใช่ไม่มีปัญหาครับ
ไม่เคยมีปัญหานะ สำหรับผมนะ
ผมว่ามันทนมาก
ใช่เราทนด้วย
อือฮึ อือฮึ
อ่ะดูซอสมันสักหน่อยนะครับ
อือฮึ
ตัวผิวมันอ่ะก็จะเหมือนกับที่เราเคย รีวิวไอตัว35ปีไป
อ่าฮะ
จะ feel มันจะคล้ายๆอะไรนะหนังอาคันทาร่า
อือฮึใช่
คล้ายๆนะผมไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะแต่มันผิวสัมผัสอะไรเงี้ย
อืม เออฟิลผิวผักประมาณนั้น
นวลๆแล้วไม่ลื่น
ครับ
นะครับนี่อย่างสีขาวเนี่ยจะถูกกว่า
อ่า ใช่แต่ถ้า
หรือถ้าบางคนแบบเอ้ยผมไม่ชอบสีดำผมชอบขาวไปขาวเลยถูกกว่า
อ่า บากไปใช่ถูกกว่า
ถูกกว่าถูกกว่า
แต่ถ้าสีดำเนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
ทำใจทั้งราคาแล้วก็เรื่องหา
ไซส์
ไซส์แล้วก็หาของอะไรเงี้ยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ ถ้าเป็นแฟน Mizuno เป็นแฟนหนังแท้และพอมีกำลังตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่
ครับ ใช่
ควรค่ามากๆควรค่ามากๆจริง
จริง มันเป็นรองเท้าที่ผมว่าใครใส่ก็สวยอ่ะ
ๆใช่แล้วผมว่ามันใส่สบายอ่ะ
เข้ากับทุกชุดใช่ใช่
ใส่สบายมาก
ใช่ใช่
ใช่
นะครับประมาณนี้ลองหาดูนะ
ได้เนี่ย
ยังมีของนะ
สำหรับคนที่ขอมานะ M8 นี่วันนี้
ครับ M8 มาแล้ว
จัดมาให้
ประมาณนี้แล้วกันวันนี้หอมปากหอมคออีกเช่นเคยนะครับยังไงก็ฝากกด
ครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะแล้วก็ไงก็ทำอยู่เรื่อยๆแต่อาจจะหายไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะ
อือฮึ ครับ ด้วยภารกิจงานหลักของเรานะ
ใช่ใช่ ครับ
โอเค
ครับสำหรับวันนี้เข้าข้อต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงสนใจก็ไปติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ใช่ ครับ
สำหรับวันนี้เข้าข้อต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ